การต่อเลือก Output สัญญาณ Signal ที่ส่งออกไปใช้งานของ rotameter อย่างแรกถ้า rotameter ตัวนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่มีสัญญาณ Output ออกสามารถส่งสัญญาณออกได้เนี่ยนั่นหมายความว่ามันมีในเรื่องของสัญญาณไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเราต้องอย่าลืมต่อสาย ground ครับ ถอดให้ดูโครงสร้างด้านใน ตัวนี้จะเป็นลักษณะที่มี limit switch ซึ่ง limit switch เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนามัวหรือรูปแบบสวิตช์ที่เป็นทั่วไปสำหรับการต่อใช้งานคร่าวๆ ประกอบก็ใส่ตัว display ที่สามารถบอก scale range ได้ และทำการ adjust ตัวสวิตช์ที่เป็น min switch หรือ max switch อย่างที่ผมบอกครับ max min เนี่ยสามารถเอาไปตัดต่อ on กับ off อุปกรณ์ที่อยู่ภายนอกได้ อย่างเช่นไปตัดต่อปั๊มทำการทดสอบ loop power ก็คือ power supply เพราะว่าตัวที่มันสามารถส่งสัญญาณ 40 มิลลิแอมออกได้เนี่ยมันก็ต้องมี power จ่ายให้มัน แต่ว่าข้อดีของ 2 wire เนี่ยมันสามารถมีแหล่งจ่ายสัญญาณกับกระแส output ที่ส่งออกนะใช้สายแค่ 2 เส้นคู่เดียวกัน ก็ทำการ test และบางตัวที่สามารถส่งสัญญาณเป็นแบบ analog output เป็น 4 20 มิลลิแอมสามารถไปควบคุม control ในการหรี่หรือเปิดปิดปั๊มเปิดปิดวาล์วได้ แล้วก็บางตัวก็มีสัญญาณ output ที่เป็นแบบ Digital Foundation Fieldbus Protocol ก็สามารถ adjust และ setting ได้ เหล่านี้ครับเราต้องเลือกและระบุในตอนที่เราจะสั่งกับโรงงาน ก็จะโชว์ให้เห็นในลักษณะการต่อ connection เกี่ยวกับพวก digital output ในการใช้งาน เราสามารถต่อเลือกใช้กันได้ แต่ว่าเราต้องเลือกแล้วก็ระบุสเปคนี้ให้กับโรงงาน ในตอนที่เราเลือกสเปคตัว flow meter ตัวนี้ เพราะไม่ฉะนั้นฟังก์ชันเหล่านี้จะไม่มีมานะครับ ถัดมาถ้าตัวนี้มันเป็นแบบ analog output ที่เป็น 4 20 มิลลิแอมมันจะมีหน้าจอ display ที่สามารถโชว์ค่า flow rate และก็สามารถโชว์ค่า flow totalizer ก็คือค่าผลวัดรวมของอัตราการไหล มันก็สามารถโชว์ได้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถ set up setting ค่าต่างๆ ที่อยู่ภายในเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นปุ่มกด จะให้โชว์ scale range เป็นแบบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เลือก unit ก็ได้ ซึ่งตัวที่เป็น analog output มันก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายอย่างที่เราสามารถ setting ได้นะครับ หลังจากนั้นก็มาทำการ test สังเกตเห็นว่า flow ก็จะอ่านค่าอัตราการวัด flow rate แล้วก็ flow ผลรวมที่เราเรียกว่า totalizer ได้ ถ้ารุ่นที่แพงขึ้นมาหน่อยก็สามารถเปลี่ยน electronic board ได้ ตามฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งาน หรือถ้ามันเกิดเสียหายในอิเล็กทรอนิกส์นั้น part นั้นเราก็สามารถเปลี่ยนได้ ก็จะเห็นโครงสร้างด้านใน สิ่งสำคัญในการเลือกใช้ flow meter ต้องถามและก็คุยกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เลือกย่านการวัดที่เหมาะสม และเลือก flow ชนิดที่เหมาะสมกับของไหลที่เราต้องการวัดนั้นๆนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยการวัดจะอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดหรือ error ขึ้นได้ ข้อมูลดีๆ ความรู้ดีๆ ความรู้ทางด้านวิศวกรรม ฝากกดติดตามเอาไว้แล้วคุณจะไม่พลาดใน EP หน้าครับ